งับเองเป็นแล้วเว้ย ไม่ต้องยัดปาก โอ้โอ้ขอมือ โอ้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 มันหิวมาก โอ้โอ้โอ้มือมือก็มาเละเทะ โอ้กินไปแล้ว ใส่ถ้วยได้เลย
เร็ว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 
มอมมอมเอากินเองได้แล้วเว้ย
เร็ว
เย้ อายุกี่กี่เดือนแล้วเหมียว
หนึ่งเดือน กับกี่วันอ่ะ
นับไปดีเกิดวันที่ยี่สิบสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่ง สองสามสี่ สิบสามวัน
หนึ่งเดือนกับสิบสามวัน สก๊อตเทปกินเองได้ไม่ต้องป้อน นี่ งับเองได้แล้วครับ นี่ เย้รอดตายแล้วเว้ย กินเองได้แล้วหนึ่งเดือนสิบสามวัน เก่งจังเลยเว้ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่ต้องเดินมาหาเลย อืมอยากกินข้าวเม็ด แล้วก็กัดได้แค่นั้นอะ ของตัวเองอันนั้นน่ะ ไปกินดีของเด็ก
หัวใจ ที่เหนื่อยกับการคอยรักคอยห่วงใย กับคนไร้
เด็กขวดนม เอาวางไว้บนขาดิ มันจะได้สูงเนี่ย หัดทำ เอาขามาเกยไว้เนี่ย ทับขา เออ ทับขาอย่างนี้ถึงจะได้กินดีๆ ไอเด็กขวดนม ไอเด็กขวดนม พอได้แล้วมั้ง ไปทำงานละ